แท้แดมจากเพจมีดอรัญญิกอยุธยามาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวชุดมีดซามูไรนะคะขายเป็นเล่มนะไม่ได้ขายเป็นชุดแม่ค้าติดทุกทีเรียกเป็นชุดนะขั้นตอนแรกลูกค้าที่เข้ามาใหม่ช่องทาง YouTube กดติดตามแล้วก็กด Subscribe คือสั่นกระดิ่งนี่เองนะคะกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะ แม่ค้าจะมาอัปเดตของเรื่อยๆแล้วนะคะตอนนี้นะ แล้วก็ช่องทางแฟนเพจแม่ค้านะคะมีแม่ค้ามีเพจ Facebook ด้วยนะคะ ก็สามารถกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดติดตามด้านบนนะคะ ติ้งดิงด้านบนนะคอยติดตามไว้ไปส่องดูได้นะคะจะมีแม่ค้าไม่เคยเปลี่ยนรูปปกยังไงเดี๋ยวจะลงให้ตรงปกนะคะเข้าไปกดติดตามเลือกชมได้นะคะในเพจแม่ค้าจะลงไว้เยอะกว่าใน YouTube นะคะยังไงไปติดตามได้ แล้วก็วันนี้นะคะ แม่ค้าจะมารีวิวมีดซามูไรเป็นงานอรัญญิกทุกเล่มนะคะเป็นงานอรัญญิกทุกเล่มนะ ซามูไรตัวนี้นะคะ ใบมีดนะคะใบมีดนะตัวนี้ใบมีดเป็นสแตนเลสค่ะสแตนเลสตัวนี้ใบมีดยาว25นิ้วค่ะเงาตาแตกนะคะตัวนี้นะไม่มีลายยันใดๆทั้งสิ้นนะคะเงามากเห็นปะเชือกนะคะก็จะเป็นสีดำแดงแบบนี้งานอรัญญิกนะคะสีดำแดงแบบนี้เลย ใบมีดนะคะเหล็กจะหนาอยู่ที่5มิลรุ่นนี้เป็นรุ่น25นิ้วคือยาวที่สุดแล้วนะความยาวไม่รวมด้ามจับนะคะ มาต่อกันที่ตัวนี้นะคะน้องเล็ก ตัวนี้นะคะก็จะเป็นซามูไรรุ่น12นิ้วค่ะใบมีดยาว12นิ้วเหล็กหนา5มิลเชือกดำแดงเหมือนกัน เป็นแบบนี้นะคะตัวนี้เปิดคมเรียบร้อยทุกเล่มนะคะพร้อมใช้เลยพร้อมบวกเลยนะพร้อมบวกเลยแล้วก็มาอีกตัวนะคะตัวนี้จะเป็น ซามูไรตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบลมควันดำนะคะมีลายอักขระลายยันทั้งเล่มนะคะตัวนี้นะเป็นเหล็กแหนบลมควันดำเหล็กหนา5มิล มียันทุกจุดนะคะมียันทุกจุดนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเชือกดำแดงเช่นกันนะคะตัวนี้นะเป็นเชือกดำแดงเนาะตัวนี้เป็นรุ่น25นิ้วมาดูรุ่น18นิ้วนะคะ18นิ้วลืมบอกไปรุ่น18นิ้วเราอ่ะ มีสแตนเลสด้วยนะแต่วันนี้ไม่ได้เอาของมาตัวนี้จะเป็น18นิ้วนะคะเป็นเหล็กแหนบลมควันดำมีลายยันค่ะด้ามจะเป็นเชือกดำแดงเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะงานอรัญญิกนะมีลายยันทั้งเล่มนะคะรุ่นนี้เป็น18นิ้วค่ะ มาต่อกันที่รุ่น12นิ้ว ตัวนี้ใบมีดยาว12นิ้วค่ะเหล็กหนาอยู่ที่5มิลมีลายยันทุกจุดเช่นกันนะคะงานอรัญญิกนะเชือกดำแดงแบบนี้เปิดคมเรียบร้อยพร้อมใช้งานทุกเล่มค่ะลืมบอกไปว่ามันมีซองหนัง ซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นซองหนังแบบนี้เนาะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะเป็นซองหนังแบบนี้นะทุกเล่มเป็นซองหนังหมดซามูไรนะคะไม่มีซองไม่มีฝักไม้แล้วก็ไม่รับทำด้วยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะใส่แล้วเป็นแบบนี้เรียบร้อยเรียบหรูดูแพงนะคะสวยงามมาก ไม่มียัน สำหรับใครที่สนใจสินค้าแม่ค้าที่แม่ค้ารีวิวไปทั้งหมดนะคะสามารถ คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ทางช่อง YouTube คอมเมนต์สอบถามราคาได้ แต่จริงๆแล้วแม่ค้าจะต้องลงราคาไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะ ยังไงก็ฝากตรวจสอบราคาดูด้วยนะคะ เลื่อนนิดนึงนะคะจะมีราคาบอก เดี๋ยวแม่ค้าจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะคะ 0871188859 นะคะ แล้วก็ตรงชื่อคลิปอะเดี๋ยวแม่ค้าอาจจะใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพจแม่ค้านะคะ แล้วก็ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าก็ จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะสำหรับชุดมีดซามูไรนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้เลย โทรมาสอบถามราคาได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้สอบถาม ของแบบนี้แม่ค้าให้สอบถามได้หมดนะคะ ไม่มีลมเสียไม่มีเหวี่ยงนะ อยากขายทุกคนนะคะ ตอนนี้คือว่าทางเพจเราก็แบบคนติดตามเยอะมากนะคะ บางทีก็ไม่ได้ตอบช้าอะไรแบบนี้เนอะก็ขอโทษด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อแม่ค้า เข้ามาสอบถามได้หรือโทรได้นะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ